สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนา family นะคะ วันนี้นะคะก็พาแม่ๆนะคะมาส่งกำลังใจให้คุณป้านะคะ <laughs> คุณป้าก็เรียกว่า อยากให้สองสาวนะคะ ได้ใส่ชุดสวยๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ การทำกลีบกระโปรงนะคะ ของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่ๆค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ตัดชุดให้สองสาวนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 10กรกฎาคมนี้นะคะแม่ๆค่ะ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็กราบเรียนเชิญแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาร่วมนะคะ ขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยกันนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวพาแม่ๆนะคะเรียกว่าเป็นการออกแบบจากรันนี่ดีไซเนอร์นะคะแม่ๆค่ะ ตัดชุดสวยๆจากคุณป้าสงวนนะคะ ก็มาดูกันนะคะแม่ๆค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือโครงรูปแบบนะคะ โครงรูปแบบการสร้างนะคะ ชุดให้กับน้องนาตยานะคะแม่ๆขานี่ก็คือกระโปรงนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเสื้อนะคะแม่ๆขาจะมาดูกันนะคะว่าจะออกมานะคะเป็นในรูปแบบใดนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ คุณป้าสงวนและแม่ควานรันมีสีพุทธสงฆ์ด้วยนะคะแม่ๆขาก็
พี่ตี้ไปทางไหนล่ะพี่ตี้อะ
เรียกว่านี่ไงมานอน <laughs> นี่ไงพี่ตี้เดี๋ยวผ้าขาดนะลูกก็แม่ควานก็ใช้แบบว่าผ้าประหยัดประหยัดนะคะ แม่แม่ขาก็ผ้ามุ้งนะคะ ใช้ผ้ามุ้งเป็นกลีบกระโปรงนะคะ แม่แม่ขาใช้นะคะ นี่นะคะเป็นพื้นนะคะ เป็นพื้นผ้าบางๆนะคะ ก็เรียกว่าทำชุดนะคะสำหรับน้องไม่ให้ร้อนนะคะ แม่แม่ขาก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ ในการจับชุดนะคะ มาดูว่าการตกแต่งชุดนะคะของน้องนาตยาพี่วาสนาจะเป็นยังไงนะคะ ฝากแม่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพาแม่ๆไปดูนะคะ หลังจากที่นะคะในการตัดชุดแล้วนะคะ ในการตัดชุดให้กับสองสาวแล้วนะคะ แม่ควานก็ได้ให้ช่างนะคะมาทำเกยนะคะ เกยไม่ใช่ <laughs> ต้องขอกราบประทานอภัยแม่ๆนะคะ พูดผิดเนาะ <laughs> ให้สร้างเนาะค่ะมาเฮ็ดห่านประกำค่ะห่านพระครูประกำนะคะ ให้กับบ้านน้องนาตยาพิวัฒนาด้วยนะคะ ก็บ้านน้องนาตยาพิวัฒนาเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีแล้วนะคะ แม่ๆค่ะช่างก็กำลังมาทำนะคะ บ้านประกำช้างนะคะ บ้านพักครูประกำให้กับ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่ขานี่นะคะ บ้านสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาก็เรียกว่าเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความรักของแม่แม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานี้นะคะ ก็ได้รับการออกแบบนะคะ จากคุณลุงนะคะ คุณลุงของแม่ควานเองนะคะ ก็ได้ช่างนะคะ มาทำให้นะคะแม่แม่ขา ก็ เรียกว่าบ้าน อุ่นรักนะคะ FC น้องนาตยาพี่วาสนาเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ฉลวยนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสมทบนะคะ ในการสร้างบ้านให้น้องในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณหลอดไฟนะคะ แสงสว่างจากคุณพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูสองสาวนะคะ แม่แม่ขานี่นะคะพาแม่แม่มาดูตัวบ้านนะคะ ของบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ แม่แม่ขานี่นะคะ ก็จะใช้นะคะ เหล็กตามมาตรฐานของคุณลุงนะคะ ตามแบบวิศวะเลยนะคะแม่แม่ขานี่นะคะ ก็คือโครงบ้านของ สองสาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ต้องกลับขอบพระคุณมากๆเลยแม่ควานพ่อควานก็เรียกว่าดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็ สุขใจนะคะที่ได้รับความรักจากแม่แม่ FC นะคะ ที่เรียกว่าท่านนะคะ รักและเอ็นดูครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่ขา ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะคะ ก็ไม่คิดนะคะว่าแม่ควานก็ไม่คิดว่าจะได้บ้านเร็วนะคะ เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะคะ เรียกว่าสวยงามมากๆนะคะแม่แม่ขานี่นะคะ ก็เป็นการดึงเพจนะคะ ดึงเพจที่คุณลุงออกแบบมานะคะ ถักสารนะคะ ก็เรียกว่าร่มเย็นมากๆเลยค่ะแม่แม่ขา ร่มเย็นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เมื่อก่อนก็ได้ทำเทิบข้างก่อนนะคะ เทิบข้างพอที่จะให้ลูกๆได้อยู่หลบฟ้าหลบฝนก่อนแม่ควานก็ไม่คิดว่าจะได้บ้านเร็วขนาดนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความรักของคุณแม่ฉลวยนะคะ ของผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะแม่แม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมสมทบคะแนนนะคะ ร่วมสร้างบ้านให้กับน้องในครั้งนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะแม่แม่ขา ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ <laughs> ก็ แม่ควานก็ตื่นเต้นนะคะ วันเสาร์นี้นะคะแม่แม่ค่ะวันเสาร์นี้นะคะ ก็จะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็จะนิมนต์มานะคะนิมนต์พระมานะคะ ฉันข้าวเช้านะคะ แล้วก็ จะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้กับสองสาวนะคะ ก็จะจัดพิธีเล็ก ๆ นะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ก็ตามงบประมาณนะคะ ตามงบประมาณก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สมทบคะแนนนะคะ มาเป็นค่าอาหารนะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ มาร่วมบุญนะคะ กับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่แม่ขาขอบพระคุณในน้ำใจของแม่ๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่ขา ก็ ในวันเสาร์นี้นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาร่วมรับชมไลฟ์สดนะคะ มาร่วม ขึ้นบ้านใหม่กับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนาได้นะคะ สองสาวสองสาว ช่างก็กำลังจะ ทำพระ อีสานเป็นอื่นห่านพระครูประกำเนาะค่ะแม่ๆค่ะห่านพระครูประกำนะคะก็ได้เหล็กนะคะที่เหลือจากการทำบ้านให้กับสองสาวนะคะพอได้มา ทำนะคะแม่ๆค่ะก็จะเอาหลังคานะคะหลังคา จากของคุณป้านะคะที่คุณป้าท่านได้ ขนมาจากการเหมางานนะคะ <laughs> ตั้งนานแล้วนะคะก็จะได้ตรงนี้นะคะมาช่วยด้วยนะคะก็จะได้ประหยัดนะคะ ก็ จะได้จ่ายแค่ค่าช่างนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะเป็นครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาที่มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็แม่ควานดีใจมากๆเลยค่ะแม่ๆค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ อีกไม่นานนะคะ วันเสาร์นี้นะคะสองสาวก็จะได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็ กราบขอบพระคุณนะคะคุณ ป้านะคะคุณป้า อาภานะคะคุณป้าภา ก็เป็น คุณป้าท่านก็ได้รับโชคนะคะจากน้องนาตยานะคะน้องนาตยาพี่วาสนานะคะท่านได้รับโชคท่านก็ ร่วมสมทบนะคะในการซื้อผ้านะคะก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ <laughs> ต้องถามช่างก่อนนะคะเพราะว่ารันมี่ก็เอาตามงบประมาณที่รันมี่มีนะคะแม่ขาก็คุณป้าปาก็ได้ช่วยมา 1,000 คะแนนนะคะก็เมื่อวานก็ซื้อตามงบนะคะที่ตัวเองมีก่อนนะคะแม่ขาก็ว่าขาดเหลือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็ซื้อ ผ้าและก็เครื่องประดับนะคะแม่ขาเครื่องประดับให้แม่ๆดูคร่าวๆนะคะว่ารันมี่จะให้คุณป้าตกแต่งแบบไหนนะคะนี่ก็คือเครื่องประดับนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> นี่นะคะโอ้ ดูแต่เครื่องประดับก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะแม่ๆค่ะนี่นะคะมาดูว่าการออกแบบของรันมี่นะคะแล้วก็การตัดชุดนะคะของคุณป้าสงวนนะคะจะเป็นยังไงนะคะแม่ๆค่ะฝากทุกท่านนะคะกดติดตามนะคะกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็
หิวข้าว
หิวเข่าพะนะ
ไปซื้อลาบมากินแหน่
เดี๋ยวไปสั่งให้ โอ้สั่งหิวเข่าแล้วค่ะแม่ๆค่ะสิแล้วง่ายบ่เนาะบัดนี้เนาะตื่นมาแต่เด็กๆปูเด้ค่ะเอิ้นแม่ควานแม่ควานก็ไปปลูกหญ้าอยู่เพิ่นเอิ้นแม่ควานแม่ควานก็ต้องมาจับชุดซอยเพิ่นเนาะค่ะก็ถ้าได้ออกแบบแล้วก็ตัดอะไรให้ป้านะคุณป้าท่านก็เย็บคนเดียวได้นะคะเรียกว่า คุณป้าท่านก็ ไม่ไปทำงานเลยค่ะคุณป้าท่านตอนแรกคุณลุงก็จะอยู่ด้วยนะคะก็วันศุกร์นี้นะคะพ่อควานน่าจะไปส่งคุณลุงนะคะวันพฤหัสนี้นะคะ นี่นะคะแม่ๆค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไม่พอยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ ก็ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะคะแม่ขวัญก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะใส่ชุดสวยๆนี้ในวันเสาร์นะคะแม่ๆค่ะนี่นะคะ ก็ เป็นโครงสร้างนะคะ <laughs> ให้แม่ๆดูอีกครั้งนะคะ ว่าเอ๊ะจะออกมาเป็นยังไงเนาะนะคะ นี่นะคะก็คือโครงสร้างชุดนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างชุดนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปไลฟ์ต่อๆไปกับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณป้าสงวนนะคะแม่ควันรันมี่ดีไซเนอร์นะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เมียวเมียว